ต้นไม้มงคลประจำวันเกิด คนวันศุกร์ปลูกแล้วรวย เสริมโชคลาภบ้านรวย สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI Channel ได้นำต้นไม้มงคลประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันศุกร์ปลูกไว้ในบ้าน เพื่อช่วยเสริมดวง เสริมบารมี เสริมสิริมงคล เรียกโชคเรียกลาภมาฝากคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะคะ จะเป็นต้นไม้มงคลอะไรนั้น เราไปรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ต้นไม้มงคลประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันนี้จะเป็นคนที่รักสวยรักงาม อารมณ์ร่าเริง รักอิสระ เป็นคนไม่ค่อยจุกจิก ไม่ชอบให้ใครมาบังคับแต่ก็แอบขาดความมั่นใจในตัวเองนะคะ เป็นคนค่อนข้างจะห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเอง อีกทั้งเป็นคนขี้น้อยใจแต่จิตใจดี และไม่เคยคิดแค้นใคร ชอบพูดจาอ่อนน้อมถ่อมตน แต่เมื่อโกรธแล้วปากร้ายมากเลยค่ะ มีความรู้ความสามารถที่โดดเด่น รักเพื่อนฝูง มีน้ำใจเมตตากรุณาโดยทั่วไปมักไม่ตกยาก เพราะเป็นคนมีความรู้ดี และมีผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูอยู่เสมอ ต้นไม้มงคลประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันศุกร์จะช่วยเสริมดวงในเรื่องเมตตามหานิยม ทำให้เป็นที่รักของคนทั่วไป อีกทั้งช่วยเสริมโชคลาภ ทำให้มีข่าวดีและประสบความสำเร็จในชีวิต ควรเป็นต้นไม้หรือดอกไม้ที่มีดอกสีฟ้า ยกตัวอย่างเช่น 1. ว่านสี่ทิศจะช่วยอำนวยโชค ทำให้มีโชคลาภทั้งสี่ทิศ และควรปลูกในวันพฤหัสบดี จะเป็นสิริมงคลแก่ผู้ปลูก 2. ต้นกุหลาบ ควรเป็นกุหลาบแดงหรือชมพู จะช่วยเสริมทำให้มีความสง่างาม และภาคภูมิใจในตัวเอง 3. ต้นอัญชัน จะช่วยเสริมดวงในด้านการประสบความสำเร็จในชีวิต 4. ต้นเข็ม หากปลูกต้นเข็มไม่ว่าจะสีแดงหรือสีชมพูไว้ในบ้าน มีความเชื่อว่าจะทำให้ผู้ปลูกมีความฉลาดเฉียบแหลม ชีวิตก้าวหน้าไปด้วยดี และ 5. โกศล โกศลนั้นพ้องกับคำว่ากุศล มีความเชื่อว่าคือการสร้างบุญ สร้างคุณงามความดี และความดีจะช่วยคุ้มครอง ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขทั้งนี้การเลือกปลูกต้นไม้มงคลประจำวันเกิดนั้น อาจช่วยเสริมดวงเสริมโชคลาภให้แก่ผู้ปลูก เสริมความเป็นสิริมงคลให้เข้ามาในชีวิต ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ นอกจากนั้นการเลือกปลูกต้นไม้มงคลชนิดอื่นๆ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แล้วแต่ความชอบความสะดวก และความสุขสงบและสบายใจของผู้ปลูกนะคะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคะ ชอบปลูกต้นไม้ชนิดไหน อย่าลืมแสดงความคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆและแอดมินฟังด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ อยากดูคลิปต่อไปแน่ๆ กดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ